กราบสวัสดีจ้าทุกคนนะคะ วันนี้เรามา บอกนะคะคือแนวทางสูตรหวยฮานอยนะคะ จับไหลนะคะ จับไหล จับไหล ก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ ช่วยกันคนละแชร์2แชร์นะคะ เข้ากลุ่มนะคะ เพื่อให้ทุกคนที่ยังคำนวณไม่เป็น หรือดูเลขจับไหลไม่เป็นได้ดูเป็นนะคะ สูตรนี้เราสังเกตได้ว่า2ตัวบน2ตัวล่างมาดีมากนะคะ2ตัวบนก็จะมีหลุดบ้างนะคะ รอบหนึ่งนะคะ รอบหนึ่ง แต่ว่าเท่าที่สังเกตและใช้มาอยู่ทุกวัน2ตัวล่างเดินดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ไปได้ทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติเลยนะคะทุกคน แล้วก็ฮานอย VIP นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะว่า จับไหลยังไง รอบนี้แอดบีจะใช้2ตัวล่างก่อน บางทีแอดบีก็จะใช้ตัวแปลง บางทีก็ใช้เลข10แต้มนะคะ ตัววินนะ เฉพาะตัววิน เราจะบอกไม่ได้ว่าใช้ตัวไหนดี เพราะว่าแอดบีจะดูสถานการณ์ของเลขว่าเราจะใช้แปลง หรือจะใช้เลข10แต้มมาจับคู่นะคะ คู่แรกนะคะ เราจะใช้ตัวเด่นคือ4กับ6นะ4กับ6นะคะ6ถ้าแปลงเป็นเลขนะ อันนี้ตัดไปนะ เพราะว่าเมื่อกี้ทำผิดนะคะ แปลงเลขให้เป็น7นะคะ6บวก1เท่ากับ7นะคะ7 2ตัวนี้มาจากไหน0แปลงเป็น2นะคะ แล้วก็เพิ่ม10แต้มเป็น8นะคะ2บวกอีก8เป็น10นะ ตัวนี้ นะคะ เลขที่ได้คือ เลข4นะคะ เลขนี้ตัวนี้เลข4มา4นะคะ ต่อมาเราจะใช้49นะคะ ตัวนี้เด่น เด่น94 9 4แอดบีจะบวกไปเพิ่มนะจาก9ให้เป็น0นะคะ4บวก1เท่ากับ5อันนี้แปลงเป็น2นะคะ แปลงเป็น2อันนี้ลบ นะคะได้8เราจะได้เลข10แต้มกับเลขแปลงนะคะทุกคน เลขที่ได้คือเลข9นะคะ เลขวินคือ0มา90นะคะ ต่อมา เอา9กับ0เป็นตัวเด่น9และ0นะคะ เห็นไหม2ตัวล่างมันมานะคะ เลข9ก็มาหลักร้อยนะคะ9 8 2นะคะ1 7อันนี้ใช้ตัวแปลงนะ2ตัวนี้ใช้ตัวแปลง เลขที่ได้คือเลข9นะคะ เลข79ของบนมาตัวนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราก็ได้เป็น9มาหลักร้อย ต่อมานะคะเราเอา4กับ7มาเป็นตัวเด่น 4 7นะคะ6นะคะ8 1 2มาตัวแปลงนะคะตัวนี้แปลงกับบวกเพิ่มนะคะ เลขที่ได้นะคะคือเลข7วินเข้า2นะคะตัวนี้เห็นไหม เห็นไหมคะ ถ้าแปลงเป็น3นะได้ด้วยเนี่ย แปลงเป็น3ต่อมาเด่น0 1นะคะ0 1นะคะ2 8 7 3 3มาจากไหนมาจากเลข8ตัวนี้นะคะ มาจากเลข8ตัวนี้เพราะว่าแปลง เลขที่ได้คือแตก3ตัวนะคะ เลขที่ได้คือ1 0 1 8นะคะวินแตก3ตัว ต่อมา97เด่น9บวกเป็น0อันนี้บวกเป็น8แปลงเป็น2แปลงเป็น3นะคะ เราจะได้เป็น เด่นคือ7เข้า7นะคะตัวนี้ แตกนะคะ แตกคือ อ๋อไม่แตกนะคะตัวนี้ก็คือเข้าวิน78ตัวนี้ นะคะ เข้าวิน78เดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้จะมาไหมนะคะ78 78มันมีบวกเพิ่มมาแล้วนะคะให้เอาเป็นแปลง1 2นะคะ8 3นะคะลองดูนะคะชุดนี้จะมาหรือไม่นะคะของวันนี้นะคะของวันนี้จะมาหรือไม่เดี๋ยวเราก็มาดูผลงานกันนะแต่ว่ามาได้ถึง3หน่วยนะคะ มาได้ถึง3หน่วยตัวนี้ เราแปลงเอานะลูกนะคะ ของวันนี้คือ 78 1283 อ่ะ8มาซ้ำตัวนี้ซ้ำซ้ำก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปอีกคือ 0 นะคะ ตัวนี้ซ้ำนะคะ ซ้ำซ้ำตัวซ้ำมักจะมานะคะทุกคน ก็คนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะคะ บอกบุญต่อๆกันไป ใครที่ยังทำเลขไม่เป็น ก็ให้ทำเป็นนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP ตอนนี้นะคะ แชร์แชร์แชร์แล้วแคปหน้าจอมาแชร์ลงกลุ่มนะคะ แคปหน้าจอมานะคะ จะดึงเข้ากลุ่มให้จ้า สวัสดีค่ะ